แล้ว
ตลอดมาที่สองร้อยเมตรให้ไพศาลหน่อย
เออ
ครับล่องน้ำแดงครับสิงห์ระพีพัฒน์ล่องน้ำแดงล่องน้ำเงินเจนกกระท้อนซิ่งครับ
ครับนิ่งไว้ นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ นะครับนิ่งไว้ครับ เออ นะครับในนามของเจนกครับ
นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
เจนกนิ่งไว้ครับผูกไว้ไว้คนเดียวขอสองเบาขอสองเบาอย่ากวนอย่ากวนนะครับขอสองเบาครับขอสองเบาถูกตั้งถูกตั้งลงแล้วออกแล้วออก
ไปแล้
เป็นการพายชิงที่สามเรือพายม้าประเภทกอครับเที่ยวที่สองเที่ยวแรกเที่ยวแรกสิงห์ระพีพัฒน์รักเสือนาชนะเจนกกระถอนทิ้งมาหนึ่งเที่ยวแล้วแต่เจนกบอกว่าถ้าถ้ากระถอนถ้ากระถอนไม่ถูกมันก็ไม่หวานกระถอนไม่ถูกมันไม่หวานดูเที่ยวนี้ดูเที่ยวนี้เจนกเจนกกระถอนทิ้งกันจะได้มีจะได้มีขี่ได้ไหมขี่ได้หรือไม่รอดหรือว่าจะเสร็จสิงห์ระพีพัฒน์เอาละเว้ยสู้กันเลย
ว สู้กันแล้วรู้สิว่าได้ทีลงน้ำน้ำเงินลงน้ำเงินแต่ลงมาทนที่ไม่ไม่เก่งสามไม่เก่งสี่ไม่เก่งไม่มีสี่ลงที่พันลงน้ำแดงได้ทีนะเจ้าพายพายแรงกระแสหนีกระแสหนีกระแสหนีแซงได้แซงหนีหนีเข้า
เอ็นใช่โอ้โห ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
เอาไปก่อนไหม แกบอกทำไม ก็ผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินได้ สิงห์ระพีพัฒน์ร่องน้ำแดง สิงห์ระพีพัฒน์ร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะไปครับ
ครับก็เสร็จของอาพีเป็นบัดดี้กันครับไม่ว่าจะเป็นโอดสายยนต์หรือว่ามันจะเป็นพี่หนุ่มนะครับ แม่โขง
แม่โขงเอกนาวานี่เป็นผู้พี่
เออ
หมวดสายชนเนี่ยเป็นน้อง
ก็ถือว่าบัดดี้กัน
บัดดี้
นะครับพันธมิตรที่ดีครับ
ค่ายเดียวกันด้วย
รักกันไว้นะครับอ่ะมาดูคู่นี้แล้วคู่ต่อไปครับ เรือคู่ต่อไปครับการชิงอันดับสามในเที่ยวแรกสี่สิบนะครับประเภทสี่สิบก นะครับพรพระแก้วพลกิจ
คู่นี้ก็ไม่ธรรมดาถึงมันจะถึงที่สามก็ไม่มีใครยอมใครไว้ระหว่างคนสวยคนสวยหรือว่าหงทองคนสวยเมืองเพชรเมืองกาญจนบุรีเจอใครไม่เจอเจอกับเรือพี่หนุ่มเรือพี่หนุ่มเอาไว้แม่โขงแม่โขงเองเอามารักแท้คือแม่ข้าหลอกมาหลอกหรือว่าคือแม่โขงเอาไว้ต่างคนต่างกันต่างคนต่างกันต่างคนต่างวิ่งกันที่มาใครยืนกันมาไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างใครยอมทีวีไม่มีใครกลัวใครกันเลย
ไม่มีใครกลัวใครมาแล้วแม่โขงนาวาอยู่ฝั่งอนุของพี่หนุ่มสุเทพกาลงกับแม่พระเจ้าจังหวัดหอมเจ็ดนักขรามามาแล้วปฐมเจอคนสวยเข้ามาคุ้มบ้านขนมหวานเมืองพันเลยนะศิลปะแดนบ้านทะเลงามคนสวยเพชรเจอกับหนุ่มเมืองการต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างพี่ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปเรียกว่าเรือผู้ผิดผู้น้องแต่ก็สู้กันตลอดกาล
สู้กันตลอดกาลได้ทีวุ้นเส้นของคนสวยเจ้าวุ้นคนสวยลงน้ำแดงจะพายแรงแสงนี้แม่โขงเอกนาวาได้ไหมได้ทีแม่โขงลงมายืนย่อไม่ท้องมาแค่พายกว่าพายเบียดพายเสียภาษีพายแรงจะแซงได้ไม่ได้
เอาละครับร้อยห้าเมตรสุดท้ายไม่รู้ อะไรเกิดกับเรือผู้มีผู้นั้นเอาละครับนักวิทยาน้องกันแล้วจะสองแม่ของผู้หญิงกันด้วยครับลองน้ำแดงลองน้ำแดงเดีบอกว่าคนสวยคนสวยจะมาจะมาเป็นบทถอนแม่ของรักไทยหรือไม่ครับเราลูกมาก็เดี๋ยวแม่ของไปแล้วกันนี้แม่ของไปแล้วกันนี้ว่ายังไงว่ายังไงจากที่จบมาว่าตัดตีตัดตีทันมาทันแล้วเรือหรือเปล่าล่ะโอ้โหยังไง
โอ้ แม่ เกือบจะรอดทุนบอลล้าน
วันนี้ถ้ามีคู่ดูเดือดแสนหมดแสนนะ
หมด
หมด
อ่ะผลการผลการตัดสินจากคณะกรรมการ
หมดแสนนะ
ยกธงให้แม่โข เอกนาวาร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับแม่โขเอกนาวาร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
ว่าวัดฉางกระดูกดังนี้ไม่ไกลครับท่านคุยว่าเป็น นะครับเจ้าภาพร่วมก็ว่าได้ครับ
ใช่
ไม่เป็นไรครับถือว่าวันนี้มาสู้กันที่การกีฬาครับเรือพายน้ำหรือว่าเรือทางน้ำเอาละครับดูที่ว่าพรพระแก้ววันนี้นะครับได้ข่าวว่านะครับใช้สีพายนะครับฉกาจฉกันแค่ไหนเราก็ไม่รู้แต่วันนี้ต้องอกหักนะครับมาชิงอันดับสามในประเภทสี่สิบพายกอไม่แน่นะครับสามสี่นั้นมี
ทั้งคู่เป็นเรือที่มีชื่อเสียงด้วยกันทั้งคู่มาก่อนเมื่อก่อนที่ใครเจอเรือสองครั้งนี้สองลำนี้ก็ถือว่าจะอึดด้วยกันทั้งคู่แต่เที่ยวนี้มาเจอกันมาเจอกันครับขอพระแก้วพลกิจนาวาหรือว่าต่อสายด้วยโจดีใจโจดีใจอยู่ร่องน้ำแดงเจอกันสิงห์ประทุมร่องน้ำน้ำเงินการไปจริงที่สามประเภทที่สิบวิไปเที่ยวแรกดูที่ว่าใครจะจะคุ้มใครทัน
ไม่รู้ว่าใครจะคุ้มใครแล้วน้ำแดงบอกว่าพรพระแก้วคนเราจะกินน้ำหวานเกาหลีสายอยู่แล้วน้ำสีแดงจะทำได้ไม่เจอใครไม่เจอเจอเรือเจ้าที่ไว้โชคชัยอ่างแก้วทนายโชคชัยอ่างแก้ววังสิงห์ก็ถูกเรือเจ้าที่เจ้าทางเรือวัดประวัติต่างคนต่างเบียดต่างคนจะมีเรือไปก็ไปเอาไว้หน้าวัดหน้าวัดบอกว่าเที่ยวนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
เอาละใครจะอยู่ใครจะไปยังดูกันอยู่ยังสู้ซ่ายังสู้กันอยู่ก็เอาแล้วเว้ยไม่มีใครยอมใครต่างคนใครต่างตามกันอยู่มองตามสายตาว่าไงสิงห์ปทุมก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยถอยต้องแล้วอาจารย์พยายามตีอยู่ตีอยู่แต่ตีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ ตีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ได้ทีร่องน้ำแดงคนละกินแล้วมากระชากไปพายพายแรงแซงหนีร่องน้ำน้ำเงินก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้สิงห์ปทุมสิงห์ปทุมพอสู้สิงห์ปทุมพอสู้คนคนละกินนาวาก็ปล่อยเรือไหลเข้า เส้นชัย
เรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่รีรอครับกดไฟยกธงให้พรพระแก้วพลกิจนาวาพรพระแก้วพลกิจนาวาร่องน้ำแดงเป็นผู้ชนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับครับนะพลเอกวสิทธิ์นะครับสาลิกภูนะครับอดีต อาสาลิ สาลิกภูตินะครับอดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนะครับ นาวิกโยธินครับ อดีตที่ปรึกษาพิเศษกอง
รวมรวมช่วยกันกับพี่น้องตชดสามหนึ่งจังหวัดพิษณุโลก เอาละครับนิ่งแล้วฮะน้ำเงินนิ่งได้แล้วฮะ
เอาละครับเรือตำรวจเจอกับเรือตำรวจครับ อีกลำหนึ่งตำรวจพายอีกลำหนึ่งตำรวจเป็นผู้จัดการเรือ ที่ตำรวจพายนั่นก็คือทีมงานของเทพเทพหัสดินนาวาครับแต่ที่ผู้จัดการเป็นตำรวจนั่นก็คือทีมงานของกระทิงแดงเพชรนาวาครับโดยผู้หมวดสวัสดิ์วัฒนะ
ออกมาแล้
ดูสิว่าเหลือเพชรบุรีกับเหลือพิษณุโลกเหลืออุตรดิตถ์หรือว่าหรือว่าเหลือพิษณุโลกครับเหลือพิษณุโลกเอาเลยครับเหลือคู่นี้มาเจอกันในสนามนี้เทพหัสดินก็ไม่ธรรมดาครับถ้าไม่แน่จริงไม่แน่จริงไม่เข้ามาชิงที่สามประเภทต่อครับเจอกันกระทิงแดงกระทิงแดงเพชรนาวาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดูว่ากระทิงแดงเพชรนาวาก้มหน้าก้มตาไผ่ก้มหน้าก้มตาไผ่ดูกระทิงแดงกระทิงแดงจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว
พ้นหรือไม่พ้นต่างคนต่างมีนาวาอยู่ท้ายแต่ว่าเราน้ำน้ำมันเทพพัชรินาวากับพิษณุโลกต่างคนต่างมีระยะแซงหนีแล้วก็ทิ้งแดงกับเพชรบุรีแล้วก็ทิ้งแดงเพชรนาวาของผู้ของหลวงรัตนะจะทำได้ไหมล่ะทางเทียมนี้ต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างพี่ถึงแม้จะทิ้งที่สามบอกว่าห้าสิบห้าไปพายร้อยสิบลูกตาต่างไปสเต็ปตรงนี้ใครดีใครอยู่ใครไม่ดีก็พายไป
เอาละก็ถือว่าเลือกตำรวจในการทำคู่เลือกมันยังแคบอยู่ท่านผู้กองสวัสดิ์วัฒนะก็ถือว่าถึงผู้พี่เอาละครับถือว่าเป็นตำรวจรุ่นพี่ก็ว่าได้เพราะว่าเป็นตำรวจดีเด่นในเรื่องของการบรรหารทัพหน่วยแต่ตอนนี้มาเลยในนามประเทศหัสดินจะสู้ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ไม่รู้เลยประมาณร้อยเมตรสุดท้ายเอาเลยเอาเลยเปิดไปแล้วตำรวจทั้งหมดรู้ใจลงน้ำแดงลงน้ำแดงว่ายังไงว่ายังไงนะครับที่แดงไม่นาวายังตามอยู่ยังตามอยู่วันนี้วันนี้เทพหัสดินไม่ธรรมดาครับสามหนึ่งวันนี้วันนี้สามหนึ่งไม่ธรรมดาลูกเข้าเส้นชัย
เฮ้ย
เพื่อผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ยกลงให้ร่องน้ำน้ำเงินครับเทพหัสดินนาวาเทพหัสดินนาวาร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว
เป็นไง
เพชรบุรีบอกแดงเละหมดเรียมเลย
ครับเละแล้วครับช่วงนี้เป็นสกู๊ปแล้วก็โฆษณาครับนะฮะเรามีอะไรก็พูดไปเรื่อยก่อนนะไม่มีอะไรก็นะครับไปยืนหายใจข้างหลังนะครับ
ครับ